ท่านผู้ชมครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางวนอุทยานแห่งชาติที่ต้นสักใหญ่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่เราได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบรรยากาศที่ถ้ำจันทร์บรรยากาศข้างบนเนี่ยนะฮะน่าสนใจแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของสำหรับประชาชนคนไทยนะครับอย่าลืมนะครับการที่เราจะมาเที่ยวที่ใดๆก็แล้วแต่ครับต้องดูแลซึ่งกันและกันดูแลการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำป่ายังคงอยู่กับประชาชนคนไทยตลอดเวลานะครับแล้ววันนี้ครับต้องขอบคุณนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ของวนอุทยานนั้นได้กรุณาพาพวกเราไปเที่ยวไปดูสถานที่ต่างๆ หลากหลายครับถ้ำต่างๆในถ้ำจันทร์น่าสนใจนะครับ หากท่านไม่ได้มาที่ถ้ำจันทร์จังหวัดอุตรดิตถ์นั้นผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยนะครับท่านจะไม่มีความ รู้สึกคำว่าโชคดีสำหรับปีนี้เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศต่างๆทั้งหมดนะครับวันนี้เราจะพาไปท่องเที่ยวอุตรดิตถ์หลายที่นะครับวันนี้เราเชื่อเหลือเกินนะครับท่านคงจะมีความสุขสำหรับสวัสดีปีใหม่สำหรับปีนี้นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ การที่เราจะตั้งเข็มทิศในการที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้ครับเราจะพาไปสัมผัสด้วยภาพรวมทั้งหมดในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ